สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้ <coughs> ก็พามาเที่ยวที่ ชมตัวเมืองของ Seattle ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลของอีกด้านหนึ่งของเมือง Seattle ที่ท่านมองอยู่ไกลโน้นชื่อว่า Space Needle ซึ่งเป็นสถานที่ชมวิว ของชาวเมืองนี้และเป็นสัญลักษณ์ของ Seattle อีกอย่างหนึ่งที่คนมาหลายที่ก็จะต้อง ไปชมนะก็คือไปขึ้นดูบนดังโน้นก็จะเสียค่าชม ตามอัตราของ ประมาณ 15 เหรียญต่อผู้ใหญ่ ฉะนั้นก็คือท่านมาแล้วก็อาจจะต้องไปขึ้น Space Needle ไปดูชมวิวนั้น ก็คือเดินรอบๆนะก็มีคนข้างล่างก็จะมีการช้อปปิ้ง แล้วก็ตัวเมืองข้างๆมาที่ผ่านมานี้ก็เป็นตัวเมือง downtown ของ Seattle ซึ่งท่านเห็นอยู่นี้ ซึ่งมันอยู่ฝั่งไกลด้านหนึ่งของทะเลนะ ก็ดูตรงนี้นะก็คือท่านก็จะชมเมืองถ้าเราเข้าไปในเมืองนั้นก็จะเป็น ใน Seattle นั้นก็คือเมืองก็จะเป็นที่สูงๆต่ำๆก็คือที่เนินบ้างลงบ้าง พอขับรถก็ทั้งขึ้นทั้งลงนะก็แล้วก็เมืองเป็น <coughs> ขับรถที่ใครที่ไม่เคยขับรถทั้งขึ้นทั้งลงนะก็เป็นที่น่ากลัวมาก แล้วต่อมาก็จะเป็นด้านที่ของ ที่เรือสินค้าที่มา บรรทุก ที่เราเห็นขาวๆนั้นก็ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรก็เพิ่งสร้างใหม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์รูปกอล์ฟนะแต่ว่าที่โดดๆที่ท่านเห็นนั้นเป็นโครงสร้างนั้นก็คือยกคอนเทนเนอร์ ที่มาจากเรือ นะมาจากเรือแล้วก็ยกขึ้น <coughs> เป็นฝั่งนี่ขึ้นรถไฟนะที่จะขนไปสู่ที่บุคคลที่สั่งของมาจากสถานที่ต่างๆแล้วก็ นี้ก็มาชมด้านหลังของเมือง ซึ่งที่ยืนอยู่ถ่ายอยู่นี้ก็คือตรงนี้ก็นะก็ดูกัน เมืองอีกด้านหนึ่งนะก็ เพื่อท่านจะได้มาแล้วจะได้ชมนะสถานที่ตรงนี้นะเมืองด้านนี้ก็คือที่ผ่านมาก็จะมีสถานที่ ออกกำลังกายของหลายคนก็มีเป็นที่ขี่จักรยานไปเดินเล่นแล้วก็ หลายที่นะก็เข้ามาในฝั่งนี้ก็มีตรงนี้ก็มี พระสงฆ์ ก็ที่มาด้วยนะก็มีตึกตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่ซูมใกล้ไปหน่อยนะอาจจะเห็น ไม่ค่อยชัดเจนนะรอบๆตรงนี้ก็ที่นี่ก็หัวสะพานที่เดินเข้ามานะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือสถานที่คนที่ก็จะมาถ้าอากาศดีๆคนตรงนี้จะเยอะมากนะก็ จะมีสถานที่พักผ่อนมีใจตลอดแนวของด้านนี้ ไปอีกด้านหนึ่งส่วนมากคนที่มาชม เมือง Seattle ก็จะมาพักผ่อนมาก็มาดูกันฝั่งนี้ส่วนมากตอนนี้ก็อากาศตรงนี้ก็เย็นแล้ว ก็มา4 โมงกว่าๆก็อากาศจะหนาวนิดหนึ่งแล้วก็ลมจะแรง นะถ้าท่านมาฝั่งนี้ท่านคนที่ ไม่สู้กับเมืองหนาวก็ ต้องเอาเสื้อแขนยาวมาเพื่อมาพัก เพราะงั้นก็อากาศจะหนาวมากนะถ้าคนที่มาที่นั้นที่มาอยู่นี้ก็เดือนนี้ก็จะเดือน มิถุนาปลายเดือนมิถุนาก็อากาศก็ยังรู้สึกว่าหนาวนะ ก็เดินชมอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะเพื่อจะให้ดูชัดๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาชม Seattle ซึ่งเป็น downtown นี้ก็อีกอันหนึ่งที่เรามองไม่เห็นนะก็คือ สนามฟุตบอลซึ่งใหญ่ที่สุดสนาม ฟุตบอลนะสนามนี้ก็คือเป็นสนามใหญ่แล้วก็ทุบสร้างใหม่ เป็นสนามที่หลังคาปิดนะหลังคาปิดแต่ว่ามองไม่เห็น นะวันหลังถ้าไปใกล้ๆก็จะไปถ่ายให้ดู ไปชมกัน ตอนนี้ก็จบสุดท้ายตรงสเปนนิโดแล้วก็แล้วกัน